นางเอกคือสาวน้อยสดใสที่มีปมเคยถูกบูลลี่ แต่ได้รับการเยียวยาด้วยการ์ตูนของนักเขียนลึกลับ นามปากกาแบล็กซึ่งก็คือพระเอกค่ะ เธอก็เลยออกตามหาเขา ในซีรีส์จีนโรแมนติกฟีลกู๊ดที่น่ารักมากๆ กับเรื่องนี้เลยฮีลใจรักยัยขี้จุ๊ค่ะ คือนางเอกเรื่องนี้เป็นเฟรชชี่ปีหนึ่งนะคะ ที่ออกโรงปกป้องชมรมนักเขียนการ์ตูนที่กำลังจะถูกยุบ ด้วยการโกหกว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้ช่วยของนักเขียนแบล็กต่อหน้ารุ่นพี่อย่างพระเอกค่ะ โดยที่ไม่รู้เลยว่าเขานี่แหละคือแบล็ก และที่สำคัญนะคะ พระเอกของเราเนี่ยเกลียดการโกหกเป็นที่สุดค่ะ เพราะเขาก็มีปมบางอย่างเหมือนกัน ก็เลยไม่ค่อยชอบนางเอกนะ แต่ที่นางเอกชอบโกหกเนี่ย เพราะว่ามันเป็นวิธีการป้องกันตัวเองของเธอ จากการถูกบูลลี่และถูกรังแกนะคะ นางเอกก็เลยอยากตามหาพระเอกมากๆค่ะ เพราะว่าการ์ตูนของพระเอกเนี่ยเป็นเพียงสิ่งเดียวที่ทำให้เธอหยุดความคิดที่จะโกหกได้ คือพระนางของเราเนี่ยเขาก็จะชอบวนเวียนมาเจอกันนะคะ จนได้เรียนรู้จักกันและมาเยียวยากันในที่สุด คือเรื่องเนี้ยมันฮิวใจมากค่ะ พระนางเคมีดี น่ารักละมุนมาก ดูแล้วนะคะก็คืออมยิ้มใจฟูสุดๆไปเลย โดยสามารถรับชมเรื่องนี้นะคะ ทั้งแบบซับไทยและพากย์ไทยได้ทางโมโนแม็กซ์นะคะ